นี่คือนะครับตะกรุดนะครับของอาจารย์ทองเพียวนะครับ คือกับผมเองนะครับตะกรุดอาจารย์ทองเพียวนะครับกำลังเป็นที่นิยมในยุคนี้นะครับเป็นตะกรุดที่ นะครับกับผมนะครับอาจารย์ทองเพียวนะครับลงมือทำเองนะครับแล้วก็ มีความประณีตนะครับอันนี้เป็นลายพันแกนนะครับตอนนี้ทำลายพันแกนเชือกมันมีนิดเดียวเนาะก็เลยทำแค่นี้นะครับ ในด้านของมหานิยมนะครับการพูดนะครับการพูดการค้าขายการเดินทางไปเจรจานะครับไปทำธุรกิจนะครับที่นั่นที่นี่นะครับไปพูดคุยกับใครนะครับจะมีโชคลาภมากนะครับ อาจารย์ทองเพียวก็เป็นเอกทักคะนะครับในด้านของโชคลาภอยู่แล้วนะครับยิ่งนะครับทำตะกรุดออกมานะครับตอนนี้ก็กำลังเป็นที่สนใจนะครับจึงอยากให้นะครับผู้คนนะครับที่มีนะครับเก็บไว้ให้ดีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตนะครับเพราะว่าคุณ นะครับพุทธคุณนะครับของตะกรุดนะครับมีอยู่แล้วนะครับอาจารย์ได้สวดยัดไปแล้วนะครับก็หวังว่านะครับทุกคนจะอยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขนะครับจากอาจารย์ทองเพียวนะครับ